อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้ากันอีกเทียหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวพารวยสวัสดีอ้าวใกล้วันหวยออกมาแล้ว แม่ครัวก็ยังลง อาจารย์บ่ท่านเบิดใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ผู้เข้ามาตาม ดูแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ ผู้หนึ่งกย เข้ามาติดตามแม่ครัวหรือผู้เข้ามาแล้วหรือยังบ่ทันเข้ามากะขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกอาจารย์ที่ส่งแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ว่า น้อยใหญ่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าน้อยว่าใหญ่บ่ว่าเซียนบ่ว่าสำนักใด ที่ส่งแนวทางเข้ามาหาแม่ครัว เป็นสะพานบุญแม่ครัวก็สิเป็นสะพานบุญให้ ทุกท่าน ที่จะ อ่า ลงตัวเลขแนวทางเอาว่าง่ายๆว่าเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี มาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮา เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นถือเลขเพิ่นก็ดีใจ ได้ปลดทุกข์ปลดโศก ปลดปลดความลำบากใจ ปลดความลำบากใจกะเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็เลยว่า สาธุเด้อให้ ผู้นั้นอาจารย์นั้นอาจารย์นี่ร่ำรวย คันบ่ได้เพิ่นข่อยก็บ่ถูกเพิ่นก็สิว่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ว่าหน่อยเพิ่นก็ว่าหลายอ้าวอาจารย์ก็ดีใจไว้โลดคันตัวเลขแนวทางเฮาเข้า ดีใจไว้โลดค่ะพี่น้อง สำหรับ อาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา คือกันมือนี่เนาะค่ะ เอาสำหรับผู้รอเกนางสามล้านกะ สายด่วนกะ เจนางบอกวางสิเด้ สี่ทุ่มก่อนมือหวยออกสิมาแต่ว่าให้น้องตั้งกล้องไว้ท่าเอี่ยโลดตีห้าว่าซั่น แม่ครัวก็เลยวางสิล่ะ เฮ้ยจ้างกับบ่รอตีห้าเด้อแม่ครัวว่าขอมาสี่ทุ่มแม่ครัวก็สิลงให้สี่ทุ่ม แม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องไปรอตีห้า แม่ครัวก็เลยขอมาสี่ทุ่มแม่ครัวก็สิลงให้สี่ทุ่มเจ้ว่าซั่นดอก เอาสี่ทุ่มกับสี่ทุ่มตัวน้องเพิ่นว่าซั่นตัวเอารอเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้รอ เจ๊นางสามล้านสายด่วนของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายด่วนของเพิ่นสำหรับเซียนแดงนครสวรรค์ กะสายด่วนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเห็นแท้คุยกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนแดงก็เป็นสายด่วนคือกันพี่น้องเซียนแดงนครสวรรค์ อ่ะสายาเลขวิ่งตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายาเลขวิ่งตัวเดียว เอา บานี้ มาคุยกันเลี้ยงลุงใหญ่ไทยสกลเฮาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาแม่ครัวบ่ได้ลงเพิ่นเด้ลืมเพิ่นบ่แม่นลืมพี่น้องลงบ่เบิดขอโทษขออภัยลุงใหญ่เด้อลุงใหญ่ แม่ครัวกะอ้าวอ่านแล้วบางเที่ยก็บ่ได้เขียนไว้ก็เลยบ่ได้ว่าเลี่ยง ตัวเลขของอาจารย์นั่นสิออกมื้อนี้ของอาจารย์นี่สิออกมื้อนั่น แม่ครัวอ่านแล้วก็ลืมเขียนไว้พร้อมบัดนี้ ก็เลยบ่ได้ลงลุงใหญ่งวดที่ผ่านมาว่าหั่นตัวเลขแนวทางของลุงใหญ่ก็ถือว่าเดินดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลุงใหญ่ไทยสกล บ่หลายตัวบ่หลายหางเด่น สองตัว บนอย่างเดียวอ่ะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของลุงใหญ่ลุงใหญ่เพิ่นก็เคยลงช่องแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้อง ลงมานานแล้วตัวเลขแนวทางของลุงใหญ่ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรเนาะค่ะ บนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลงล่างถือว่าผิด สองตัวมาตัว สายบนบ่ควรพลาดพี่น้อง สำหรับเลขวิ่งลุงใหญ่ก็ถือว่า เดินดีเข้าดี ลุงใหญ่ไทยสกลวิ่งบนสองตัวมาตัว สายยาเลขวิ่ง ฉายาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลุงใหญ่ไทยสกลให้มาแล้วรอบนี้ จัดให้ตะเลขวิ่งเด้อค่ะพี่น้องลุงใหญ่ ไม่ปักหลัก บ่ปักหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองตัวมาตัวเป็นได้หน่วยสิบ อ่ะ สำหรับลุงใหญ่ไทยสกลเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวก็ขอแจ้งข่าวไปทางช่องอีกเทียนึงนะคะ ไผอยากเข้ากลุ่ม กลุ่มแม่ครัวพารวย ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย มีให้เบิงทุกเสาร์เด้อค่ะพี่น้องอาจารย์ใด อ่าที่ลงคลิปกับแม่ครัวอาจารย์ดีๆเด็ดๆแม่ครัวจะลงเขาไว้ในกลุ่มสำหรับ เอฟ ซี ผู้บ่มีเวลา สำหรับผู้บ่มีเวลาเบิงช่อง YouTube หรือว่าเบิงคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวตั้งกลุ่มขึ้นมาลดต้นทุนการรับโทรศัพท์ ลดต้นทุนการส่งส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าให้ เอฟ ซี เข้าใจ บางครั้งบางคราวแม่ครัวนี่สิบ่มีความสามารถจะส่งเลขให้ท่านทุกคนได้เพราะว่า แม่ครัวตัวคนเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้ออาจจะส่งให้ท่านทุกคนไม่ได้ ถ้าจะเข้าไปดูตัวเลขแนวทางให้ทัน ท่านมือออกทันเวลาซื้อ เข้าไปเบิ่งในกลุ่มค่ะ มือเลขออกตัวดีๆเด็ดๆเลขวิ่งเลขแลนเลข สายด่วนสายหยัง แม่ครัวสิลงให้ทั้งวันถ้ามีสายด่วนเข้ามาทั้งมือเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนหวยออกอ่ะ เข้ากลุ่ม ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ทักไลน์เข้ามาหาแม่ครัวเลยค่ะ อ่ะ ลุงใหญ่ไทยสกลวิ่งบนศูนย์กับแปด ไม่ปักหลักเขาลงไปล่างถือว่าผิดสองตัวมาตัว อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณา มาอีกแล้วลุงใหญ่ไทยสกล บ่แม่นหยุดลงเพิ่นแม่ครัว อ่ะ หลงว่ามันลงของเพิ่นแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะของเพิ่นกับเขาคือกันงวดที่ผ่านมาเขาหอดหลักลอยพี่น้อง เอ้ารอบนี้มาแล้วลุงใหญ่ไทยสกลจัดไปให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ค่ะตัวเลขกับเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน ไปหาลอตเตอรี่ไปหารางวัลที่หนึ่งไว้ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ